ประเดิมฝนวันแรก 50 จังหวัดรับมือพื้นที่สีแดง สีเหลือง 28 จังหวัดรับมือฝนตกหนักวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง พื้นที่สีเหลือง และพื้นที่ฝนในวันแรกที่จะเริ่มเข้ามา โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน 50 จังหวัด รวมถึงเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค ซึ่งฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็นวันแรกนะครับ 21 กันยายน ฝนจะชุกต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้จนถึง 26 กันยายน แต่ส่วนมากนะครับไม่ได้ชุกในทุกพื้นที่นะครับ เหมือนที่แอดมินเคยบอกเอาไว้ว่า ในด้านของพื้นที่ทางตอนบนๆจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากบริเวณพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก ที่ลุกไล่ความชื้นลงมานะครับ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน และอีสานทางตอนบน อากาศจะแห้งนะครับ และเย็นแผ่วๆเข้ามาในบางพื้นที่รวมถึงเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ แต่ในด้านของการมีหมอกเข้ามาไม่ใช่ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวเลยนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามานะครับ ก็จะมีในช่วงวันที่ในด้านของมวลอากาศเย็นจะถอยร่นขึ้นไปนะครับ และในด้านของร่องก็จะสวิงตัวลงมาอีกครั้งนะครับ ดังนั้นฝนยังไม่หมดนะครับ ในช่วงนี้แค่ฝนลดลงจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ บริเวณพื้นที่เหนือตอนบนอีสานทางตอนบน แต่ฝั่งล่างนะครับ ฝั่งล่างเน้นว่าฝั่งล่างนะครับ ไม่ใช่ทุกพื้นที่ ก็ยังมีฝนตกฟ้าคะนอง และฝนจะเริ่มชุกนะครับ บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนล่างก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับในบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งในด้านของพื้นที่ฝนที่ตกนะครับเป็นยังไงกันบ้างตามที่แอดมินได้คาดการณ์และแจ้งเตือนเมื่อวานนี้ พื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับตามที่คาดการณ์เอาไว้เป๊ะเลยนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ใครอยู่อีสานฝั่งตะวันออกบ้าง ตั้งแต่มุกดาหารลงมา จนถึงพื้นที่ศรีสะเกษเลยนะครับ อีสานฝั่งตะวันออกตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนเอาไว้ ฝนเข้ามาตามที่คาดการณ์กันเลยนะครับเมื่อคืนนี้ โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด รวมถึงมหาสารคามในบางพื้นที่นะครับ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตามที่คาดนะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ เพราะอะไรนะครับ เพราะในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ดังนั้นฝนที่เข้ามานะครับ ก็จะมีเมฆกระจายตัวในบางพื้นที่นะครับ จึงทำให้มีฝนเล็ดลอดเข้ามาได้บางพื้นที่ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ดังนั้นฝนในวันนี้จะเริ่มเข้ามาเป็นวันแรกแล้วนะครับในด้านของฝน ถึงแม้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนนะครับ แต่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายแล้วถึงจะอ่อนกำลังลง แต่ปัจจัยที่ทำให้ในด้านของฝนตกก็คือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นนะครับ ฝนนะครับถ้าเกิดมีเมฆตั้งเค้าเข้ามานะครับ ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ รวมถึงตะวันออกเฉียงใต้ก็เตรียมตัวรับฝนได้เลยนะครับ ซึ่งในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นี้จะพัดจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ จะพัดนำกลุ่มฝนเข้ามานะครับ ทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ดังนั้นนะครับจึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ อีสานทางตอนล่างก็จะมีฝนได้นะครับ บางพื้นที่ ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ขอให้ประชาชนระวังฝนตกหนัก จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยบริเวณที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และเพิ่มความระวังในการขับขี่นะครับในช่วงนี้จากฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนคลื่นลมทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ส่วนบริเวณพื้นที่ที่มีฝนต้องระวังนะครับ คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ซึ่งในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ในวันนี้จะทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาสนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้กันนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคของวันนี้นะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝนมากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกฝน 70% ระวังในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ฝนจะเพิ่ม ส่วนพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสาน รวมถึงภาคใต้ฝน 60% นะครับ ภาคอีสานก็จะเน้นฝั่งล่าง และบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างเช่นกันนะครับ ภาคใต้ก็จะเน้นทางตอนล่างๆ ส่วนภาคเหนือจะมีฝน 40% นะครับในวันนี้ ซึ่งภาคเหนือในวันนี้จะมีฝน 40% ส่วนมากในแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้ฝนจะเน้นทางตอนล่าง ฝั่งตะวันออกและทางตอนกลางในบางพื้นที่นะครับ ส่วนทางตอนบนฝนน้อย ฝน 60% ส่วนมากเน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานีนะครับ ส่วนพื้นที่บ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน กันทรารมย์ ศรีสะเกษ กระหน่ำลงมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ในวันนี้ ตกหนักตกแรงมากเลยนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ มีฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าด้วยนะครับ มีฝนมีฟ้าแต่ไม่มีลมกระโชกแรง โชคดีไปหน่อยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดของภาคอีสานวันนี้ 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในวันนี้ฝน 60% ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในวันนี้ฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนเพิ่มนะครับ ฝนตกหนักบางแห่ง บางเขตบางพื้นที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนเพิ่มเช่นกันนะครับ ฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นนะครับ ในวันนี้ฝนจะเพิ่มเป็นวันแรก ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือฝนนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง อีสานตอนกลาง ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ในวันนี้ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ และฝนยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป 21 กันยายน จนถึง 28 กันยายนนะครับ 2566 ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ